พี่ภูมิ
งานนี้เขาเชิญทายาทวรรณจักรกรุ๊ปมากันทุกคนเลยเหรอ องค์น้องเล็กก็มาด้วยนี่นะ ปกติไม่เห็นมางานแบบนี้นี่
เจอกันอีกแล้วนะครับ
ก็เรานัดกันไว้ไม่ใช่เหรอคะ มาคุยเรื่องที่คุณจะทำงานเป็นที่ปรึกษาให้แนท
นี่คุณยังจะจ้างผมอีกเหรอครับ
แล้วทำไมแนทถึงจะไม่จ้างคุณคะ หรือเป็นเพราะที่มาดามหนึ่งเขาประกาศคบคุณ เรื่องส่วนตัวของเขาแนทไม่สนหรอกค่ะ อีกอย่าง ถ้าคุณมีบริษัทที่ปรึกษา คุณก็ต้องทำงานไม่ใช่เหรอคะ เราดีลกันแล้ว คุณก็ต้องทำตามที่ตกลงไว้กับแนทสิ
เดี๋ยวผมมานะครับ
คุณจะไปไหนแนทยังพูดไม่จบ
ผมปวดท้องผมจะไปเข้าห้องน้ำครับ
น้องเล็ก คุณภูมิ
คิดถึงพี่ภูมิที่สุดเลยค่ะ
อย่าทำแบบนี้อีกนะคะน้องเล็ก เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า
เห็นก็ดีสิคะ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาบอกเขา ให้ภาพเล่าเรื่องเลย
คิดแบบนี้ไม่ได้สิคะ มันเสียไปหมดนะ
เสียเหรอคะ อะไรเสียอะ นี่ พี่ภูมิกลัวเสียชื่อเหรอคะที่มาคบกับน้องเล็กอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ พี่ไม่ได้ห่วงตัวเอง พี่เป็นห่วงน้องเล็ก ถ้าเกิดนักข่าวมาเห็นเข้าถ่ายรูปเราไปลงสื่อ เขาก็จะหาว่าพี่นัดน้องเล็กมาทำอะไรไม่ดี แล้วความรักของเราที่พี่ตั้งใจจะให้มันเป็นเรื่องสวยงาม มันก็จะเสียหาย กลายเป็นเรื่องสกปรกทันที แต่น้องเล็กกลับไม่เข้าใจพี่
เข้าใจแล้วค่ะ พี่ภูมิอย่าทำหน้าแบบนั้นสิคะ น้องเล็กขอโทษก็ได้ ดีกันนะ ดีกันนะคะพี่ภูมิ
พี่ขอได้ไหม ถ้าเบบีรักพี่ ต่อไปเบบีอย่าดื้อกับพี่อีกนะ
โอเคค่ะ เบบีจะไม่ดื้อกับพี่ภูมิค่ะ
สัญญา
สัญญา